ครับพอได้สามนาทีแล้วผมไปเอาน้ำออกแล้วครับ ผมเทน้ำออกก่อน ผมเลยมาเทมะขามป้อมอันนี้ครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมา เก็บรักษา <coughs> มะขามป้อมครับ คือตอนนี้มันหลายครับ กินบ่เบิดครับถ้ากิน มื้อเดียวเราก็ต้องเก็บรักษาไว้ เพื่อว่า ได้กินนานครับ คืออยู่นี่มันหลายอยู่ครับแต่ว่า ผมบ่เก็บไปเบิดครับครับเพราะว่า จะเอาไป แจกพี่แจกน้องกิน เพราะมันกินบ่เบิดครับ ก็เลยจะเก็บไปส่วนหนึ่ง เพื่อว่าไปกินดนครับ คือ ข้อดีของมะขามป้อมเนี่ยครับ คือทำเป็นยาแก้ไอ ดีที่สุดครับ ถ้าเฮาไอหนักๆนี่ วิธี กินนี่ คือตอนส่วนมากตอนนอนครับมันจะไอ เอาอมไว้ ข้างกับพุงแก้ม มันก็สิบ่ไอเบิดคืนเลยครับ เบิดมะขามป้อมแค่ลูกเดียวนะครับก็คือ ได้การแล้วครับดีครับ คือมาเริ่มวิธี เก็บรักษา มะขามป้อมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับ คือขั้นแรกเขานำมาล้างมะขามป้อมก่อนครับก่อนเฮาสิเก็บรักษาไว้ ง่ายๆครับ เติมเกลือลงครับ แค่ บ่ถึงช้อนชากับพอแล้วครับ คือผมบ่บ่เก็บไว้หลายครับ ละลายเกลือเข้ากันครับ มะขามป้อมลงไปครับ คือแช่น้ำไว้นี่ สามนาทีครับเราจึงเอาขึ้น ครับ ครับพอได้สามนาทีแล้วผมไปเอาน้ำออกแล้วครับ ผมเทน้ำออกก่อน ผมเลยมาเทมะขามป้อมอันนี้ครับ ครับต่อมาคือแช่นี่ครับ เติมเบกกิ้งโซดาลงไปครับ นี่แหละครับ ประมาณเครื่องช้อนครับ ประมาณช้อนชาหนึ่งครับ ละลายน้ำครับ มะขามป้อมลงไปครับ แช่มะขามป้อมไว้ สามนาทีครับ เอาถึงเอาขึ้นครับ เพราะว่าเบกกิ้งโซดาจะไปรักษาเนื้อของ ขามป้อมให้มันเก็บรักษาได้โดนครับ แต่ โดน เป็นเดือนเป็นปีอยู่แล้วครับถ้ากินบ่เบิดครับ คือมันสิคงสภาพ เป็นมะขามป้อม คือเก่าครับ ดีบ่เน่าบ่เสียบ่ดำครับ ครับพอได้สามนาทีแล้วเรา เท มะขามป้อมออก เพื่อเอาไป ผึ่ง แดดให้มันแห้งครับ ผึ่งลมก็ได้ครับบ่ต้องผึ่งแดดถึงพอหาผึ่งแดดเดี๋ยวมันจะ มันจะ ผิวมันจะส่ำซีดครับ ต้องผึ่ง ผึ่งลมไว้ครับ เพื่อว่าให้มันแห้งครับ พอมันแห้งเราจั่งมา แพ็คไว้ถุงครับ ครับหลังจากที่มะขามป้อมที่ผมไปผึ่งลมมันแห้งแล้วครับ ผมก็เลยจะเก็บ เข้าไว้ถุงครับ เก็บไว้ถุง เพื่อจะได้ รักษา มะขามป้อมไว้กินโดนๆครับ ถ้ามันบ่หลายก็บ่ต้องเก็บดอกครับ ถ้ามันหลายก็จั่งเก็บไว้ เพื่อว่ามันมีประโยชน์ ต่อร่างกายคนเราครับ กินทำเป็นยาแก้ไอ ดีที่สุดครับ สำหรับผมกินมา แม้แต่ยาวิทยาศาสตร์ก็บ่ดีส่ำครับ ใส่ย่าง ฮัดไปครับ แค่นี้แหละครับ เอาไปไว้ตู้เย็นครับ นี่ครับ เก็บรักษาไว้ตู้เย็นครับ ไว้สั่นธรรมดาแหละครับ จะเก็บไปอยู่เป็นเดือนเป็นปีอยู่แล้วครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ คือเราบ่ได้เสียหยังหลายดอก แค่เรามี เกลือครับ เบกกิ้งโซดา แค่นิดเดียวครับก็ ใส่ได้แล้วครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วว่าเห็นมีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ